สวัสดีครับ วันนี้มาเข้าสวนครับ ฝนตกลมแรงหลายวันแล้วครับ พอดีมาดูสวนทุเรียนครับ ก็ทุเรียนกิ่งหักครับ ยังไม่แก่ครับ กิ่งหัก กิ่งใหญ่เลยครับ น่าจะหักมาประมาณ 2 วันครับ เพราะว่าไม่ได้เข้ามาดู กิ่งหักเลยครับ เพราะว่าฝนตกลมแรง จะได้กี่ลูก น่าจะหักหลายวันแล้วครับ ยังไม่แก่เลย มีแต่ลูกใหญ่ๆ มีแต่ลูกใหญ่ๆ เลยครับ หักตอนไหนเนาะ ตอนฝนใหญ่ สามลูก สี่ลูก ห้าลูก น่าเสียดายครับ หักครับ ยังไม่แก่ครับ เพราะว่าฝนตกวันนั้นนะครับ มีหลายลูกอยู่ ลากออกก่อน ก็เป็นบรรยากาศสวน มีแต่ลูกใหญ่ๆ หักเสือ มันยังไม่แก่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปบ่มดูครับว่าจะสุกหรือเปล่าครับ ประมาณ 10 กว่าลูกครับ ลูกนี้ใหญ่มากเลย ลูกนี้ใหญ่ครับ เดี๋ยวจะเอาไปแค่พอไปได้ครับ เพราะว่ามันยังไม่แก่ มันยังไม่สุก ยังไงมันก็กินไม่ได้ครับ ถ้าไปทอดได้อยู่ ในต้นก็ยังพอมีเยอะอยู่ครับ นี่ก็จะหักแล้วนะ ปีนี้ลมแรงครับ ผมเสียวทุเรียนต้นนี้จะหักอยู่ หนอนกินจนแหลกหมดครับ นี่คือสภาพหนอนกินครับปีที่แล้ว ก็เกือบตายครับ ดีครับยังมีเซลล์ที่จะดูดน้ำเลี้ยง ขึ้นไปหาต้นได้ครับ แล้วก็ไปเลี้ยงลูกได้ครับ ผมว่าปีนี้ ต้องดูแลอย่างดีครับต้นนี้ เพราะมันดกทุกปีครับต้นนี้ ก็ได้มาดูทุเรียน ตอนเช้า คิดว่า จะร่วงเยอะครับ ยังไม่แก่ครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาไปบ่มไว้ก่อนว่ามันจะกินได้ไหมครับ คลิปนี้คงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ